อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการช่วยคิดช่วยทำนะคะเราจะมาคุยกันต่อเกี่ยวกับเรื่องของป่าไม้นะคะพื้นที่ป่าไม้ในประเทศไทยที่ยัง ถูกทำลายลงไปทุกวันทุกวันแต่ว่าก็มีความพยายามจากหลายภาคส่วนที่จะพยายามเพิ่มพื้นที่ป่าให้มากขึ้นแต่เราจะเพิ่มพื้นที่ป่าได้อย่างไรวันนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วีรภาสคุณรัตนสิรินะคะท่านผู้ช่วยคณบดีบัณฑิตวิทยาลัยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ท่านอยู่คณะวนศาสตร์เป็นผู้เชี่ยวชาญทำงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยตรงยังอยู่กับเราค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
เมื่อวานเห็นพื้นที่ป่าแล้วล่ะ
ครับ
ภาคเหนือยังมีความหวังอยู่
ครับ
ภาคตะวันตก
ครับ
ผืนป่าเมืองกาญอุทัยธานี
ครับ
ยังเขียวอยู่
ยังเขียวอยู่
แต่อีสานกลางใต้นี่ไปเยอะเหมือนกันนะคะอาจารย์เอ๊ะเราสามารถจะเพิ่มพื้นที่ป่าได้ด้วยวิธีการอะไรได้บ้างคะอาจารย์
ก็ไปเยอะเหมือนกัน ในการที่เราจะเพิ่มพื้นที่ป่านะครับหลักหรือคำที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับคือการปลูกป่า
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับการปลูกป่าตอนนี้เนี่ยจะสังเกตว่าหลายภาคส่วนนะครับเริ่มเขาเรียกว่ามีแรงกระตุ้นนะครับแรงขับดันตอนนี้เป็นข้อสั่งการของในหน่วยงานภาครัฐนะครับว่าให้หาพื้นที่ที่มีสภาพที่เหมาะสมในการปลูกฟื้นป่าขึ้นมานะครับซึ่งผมเข้าใจว่าตอนนี้กรมป่าไม้เนี่ยมีข้อมูลตัวนี้อยู่ในมือร่วมกับทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ก็พยายามเนาะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ก็อยู่ที่ว่า ภาคส่วนนะครับโดยเฉพาะภาคส่วนประชาชนองค์กรเอกชนเนี่ยถ้ามีความสนใจเนี่ยอยากให้ประสานความร่วมมือไปทางหน่วยงานทั้งสองหน่วยงานนี้ก่อนนะครับว่าพื้นที่ตรงไหนบ้างนะครับเพราะว่าในการปลูกป่าไม่ใช่ว่าเราเนี่ยนำต้นไม้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับไปขุดหลุม
แล้วก็ฝังแล้ว
แล้วก็ปลูก ฝังแล้วก็ปลูกอันนั้นครับแล้วก็ไปทีนี้ผมอยากจะอธิบายให้ทราบอย่างนี้คือว่าในการเลือกพื้นที่เมื่อได้เราได้พื้นที่แล้วเนี่ยเราต้องดูก่อนนะครับว่าสภาพเดิมก่อนที่เขาเดิมที่เขาเป็นป่าเนี่ยเขาเป็นป่าชนิดอะไร
ก็ไป ค่ะ อะฮะ ค่ะ
ก็ต้องไปดูว่าแล้วพันไม้นะครับที่เป็นพันไม้เดิมของเขาคืออะไรเราควรจะปลูกพันไม้ที่มันเคยขึ้นอยู่เดิม
อืม อา
นะครับเพราะว่าสภาพแวดล้อมเนี่ยมันเคยเอื้อให้พันไม้ชนิดนั้นๆเนี่ยเกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เมื่อได้ตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องไปเตรียมกล้า
ค่ะ
การเตรียมกล้าไม้เนี่ยก็จะต้องมีการ ทดสอบความแกร่งก่อนที่จะเอาตัวกล้าไม้เนี่ยลงสู่พื้นที่
อ๋อมันเหมือนเด็กอ่อนใช่ไหมคะว่าเขาแข็งแรงหรือเปล่า
ใช่ครับใช่ครับ เพราะคุณหญิงต้องอย่าลืมนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยการปลูกป่าเราไปปลูกในพื้นที่ที่มันยากนะ
จริงจริง
มันไม่ใช่เป็นพื้นที่ที่มันสมบูรณ์ทุกอย่างจับดินขึ้นมาสีดำๆไม่ใช่
ค่ะค่ะ
มันอาจจะมีส่วนหนึ่งแต่ว่าส่วนหลักๆแล้วคือพื้นที่ที่มันเสียสภาพความอุดมสมบูรณ์ไปบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เหมือนกับเด็กฮะเด็กทารกจริงๆเลยก็คือว่าเมื่อเรานำต้นไม้ตัวนี้ไปในพื้นที่ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาต้องการการเอาใจใส่ดูแล
ค่ะ อ๋อ
หลายๆครั้งเนี่ยที่การปลูกป่าโดยหลายภาคส่วนจริงๆแล้วเนี่ยเข้ามาปลูกเราปลูกกันมานานแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะนั่นน่ะสิคะ
เพียงแต่ว่า เราขาดการดูแลเอาใจใส่เขา
ปลูก 100%นี่เหลือสักกี่เปอร์เซ็นต์อาจารย์ปกติ
จนกว่า ปกติแล้วเนี่ยอัตราการรอดตายเนี่ยควรจะมากกว่า 90% ขึ้นไปมันถึงจะประสบความสำเร็จ
ควรจะ ค่ะ
นะครับเพราะว่ากว่าต้นไม้เมื่อเราปลูกไปแล้วไม่ใช่ว่าเราปลูกวันนี้ปีหน้าเนี่ย ถือว่าจะเป็นสภาพป่าก็ไม่ใช่ มันต้องใช้เวลาในการพัฒนาตัวเขาเอง
ค่ะ
กว่าที่เขาจะมีเรือนยอดที่จะปกคลุมพื้นที่นะครับอันนี้ต้องใช้เวลา
อืม อืมประมาณสัก
ผมเข้าใจว่าถ้าต้นไม้ที่เราปลูกไปเนี่ยพ้น 5 ปีไปแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วเขายังยืนต้นอยู่ได้เนี่ยแสดงว่าเขามีแนวโน้มที่เขาจะดำรงสถานะของเขาในการที่จะ
อา เติบโตไปได้อา
ปกคลุมนะครับ เติบโตนะครับ เป็นไม้รุ่นแรก
ค่ะ
ๆ เพื่อรอการทดแทนจากไม้รุ่นล่างๆนะครับก็จะทำให้เกิดพื้นที่ป่าเกิดขึ้น
ค่ะ อืม แปลว่าเราไปปลูกแล้วเราต้องควรจะจัดกิจกรรมติดตามเข้าไปดู
ใช่ครับ
เรื่อยๆหรือไม่ก็ฝากชาวบ้านแถวนั้นดูแลใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ ผมยังมองว่ากลไกที่จะทำให้ประสบความสำเร็จนะครับ ก็คือชาวบ้านนะครับ ในหมู่บ้านที่อยู่รอบๆพื้นที่ของเขาเองเนี่ย
ค่ะ
ถ้าทางรัฐบาลนะครับ จัดสรรงบประมาณ ให้ชาวบ้านเป็นผู้ปลูกด้วย
ค่ะ อา
ดูแลด้วย ผมยังเชื่อมั่นนะครับว่า
ค่ะ
ชาวบ้านเนี่ยเขามีความหวงแหนในพื้นที่ของเขา
ค่ะ
ถ้าเราทำให้พื้นที่ป่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขาเขาจะมีความรู้สึกที่อยากจะ
ค่ะ
ดูแลบำรุงรักษาตัวเขาด้วย
อืม จะไม่
นะครับ
ต้องไประแวงว่าเขาจะมารื้อแล้วมาของงบใหม่อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องไประแวงแบบนั้นยังเราเชื่อว่าเขารักพื้นที่
ใช่ครับ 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 จริง ๆ แล้วป่าไม้ไม่ใช่ว่าจะให้ผลประโยชน์เฉพาะเนื้อไม้อย่างเดียว
ค่ะ
มีทั้งผลผลิตรองที่มาจากป่าไม้ยกตัวอย่างเช่นเห็ดบ้างนะครับหน่อไม้บ้างใช่ครับ
อาใช่ ค่ะสมุนไพรอะไรต่างๆเดี๋ยวพักครู่หนึ่งเดี๋ยวจะให้กลับอาจารย์มาเล่าให้ฟังกันต่อกันแล้วกันว่า
ใช่ครับ
เราควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรพักครู่หนึ่งค่ะ
ใช่ครับ
กลับมาช่วยคิดช่วยทำกันต่อก่อนที่จะมาคุยกันเรื่องของการปลูกป่าอย่างถูกต้องกันต่อขออนุญาตประชาสัมพันธ์สำหรับใครที่สนใจเรื่องของการเข้าไปแข่งขัน CP สุดยอดแชมป์แกงไทยซึ่งเขาเปิดรับสมัครใครก็ตามที่มีสูตรเด็ดแกงอร่อยที่สุดในจักรวาลพิภพเนี้ยนะคะ แกงเขียวหวานไก่แกงกะหรี่ไก่มัสมั่นหมูพะแนงหมูฉู่ฉี่ปลาทับทิมถ้ามีเมนูสุดยอดของที่บ้านนะเป็นสูตรเด็ดนะสามารถเอาไปแข่งขันกันได้นะคะผู้ชนะเลิศเป็นสุดยอดแชมป์แกงไทยแต่ละเมนูได้รับเงินรางวัลสูงสุดเมนูละ1 ล้านบาทค่ะแล้วก็รางวัลชมเชยอีก10รางวัลแต่ว่ารางวัลละ 50,000 บาทเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นใครสนใจสมัคร ร่วมแข่งขันได้นะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่16ตุลาคมค่ะเข้าไปที่เว็บไซต์ www.cp สุดยอดแชมป์แกงไทย .com หรือว่าสอบถามเพิ่มเติม 02 800 8000 เอาละกลับมาคุยกันต่อ อาจารย์ที่แปลว่าหลักๆที่อาจารย์เห็นควรก็คือให้ชาวบ้านในพื้นที่เขาปลูกเองแล้วก็ได้รับงบประมาณจัดสรรจากทางภาครัฐหรือถ้าเกิดว่าเราเป็นภาคส่วนข้างนอกอยากจะไปปลูกก็ต้องติดตามต่อเนื่องถูกไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ ผมอยากให้ทุกคนมีความรู้สึกว่าต้นไม้ที่เราไปปลูกเนี่ย
ค่ะ
คือต้นที่เราจะต้องเติบโตไปพร้อมๆกับเขา ใช่ไหมครับก็คือพอทุกคนคิดอย่างนี้เหมือนเราปลูกต้นไม้ในสวนที่บ้าน
ค่ะ ค่ะ
ให้เปลี่ยนจากพื้นที่สวนเนี่ยเป็นพื้นที่ป่า
ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเอาตัวเลขพื้นที่ป่าในปัจจุบันนะครับมาคิดเทียบสัดส่วนกับประชากรของประเทศเนี่ย
ค่ะ
คุณสิริบูลเองเนี่ยก็ต้องมีหน้าที่ในการรับผิดชอบป่าของประเทศเนี่ยอยู่ประมาณ1 ไร่ครึ่งนะฮะ
เยอะเหมือนกันเนาะ
เยอะเหมือนกันนะครับ
คนละไร่ครึ่งเหรอคะ
ไร่ครึ่งฮะ
เอาไปปลูกที่ไหนดี
ก็คือตอนนี้ไร่ครึ่งเนี่ยเราต้องดูแลให้ดีไม่ให้มันหายไปไหนหลังจากนั้นการปลูกเพิ่มเติมเนี่ยถามว่าเรายังต้องปลูกอีกมากขนาดไหน
ไม่มีที่ปลูก อ๋อค่ะ อ๋ออ๋อนี่คือดูแล108
จริงๆแล้ว
ล้านไร่เดิมเนี่ยใช่ไหมคะอ๋อ 102 ล้านไร่เดิม
102 ล้านไร่เนี่ย ทุกคนเนี่ยถ้าในพูดในส่วนของการเป็นเจ้าของเนี่ยต้องประมาณ
ต้องดูแล ละ
1.5 ไร่
ไร่ครึ่งอ๋อค่ะแล้วยังไม่อันนี้ยังไม่รวมปลูกเพิ่มนะอ๋อ
นะครับไร่ครึ่งต้องดูแล ใช่ครับ ปลูกเพิ่มเรามีเป้าหมายนะครับตามนโยบายป่าไม้ของชาติเนี่ยเราควรจะมีพื้นที่ป่าจริงๆคือ
ค่ะ
40% นะ
ของประเทศทั้งหมดเนี่ยเหรอคะ
ของประเทศจริงๆเราขาดอีกประมาณ20กว่าล้านไร่
อื
ตัวเลขเหมือนจะมากนะครับแต่ถ้าเราเริ่มวันนี้
ม ค่ะ
นะครับ
ก็เป็นไปได้
ก็เป็นนิมิตหมายที่ดี นะครับ
ค่ะปีหนึ่งที่ผ่านมาเฉลี่ยเราปลูกเพิ่มพื้นที่ป่าได้ไม่สักเท่าไหร่คะ
ตัวเลขตัวนี้เรายังไม่มีการเก็บรวบรวมนะครับที่ชัดเจนว่าพื้นที่ที่ปลูกเนี่ยเท่าไหร่เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราจะดูว่าสภาพที่เป็นจริงว่าเป็นพื้นที่ป่าเท่าไหร่เรายังขาดข้อมูลชุดนี้อยู่แต่ในทุกวันนี้เนี่ยทาง
ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในนะครับโดยทางศูนย์ประสานการปฏิบัติที่4เนี่ยก็ทำการรวบรวมนะครับว่างบประมาณที่มีการใช้เพื่อภารกิจในการป้องกันแก้ปัญหาการบุกรุกทรัพยากรป่าไม้เนี่ยเขามีการรวบรวมไว้แล้วนั่นหมายถึงว่าเป็นมิติที่ดีที่ว่าตอนนี้เรารู้แล้วว่างบประมาณที่ลงไปในแต่ละส่วนงานเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม เท่าไหร่
ได้ทำกิจกรรมอะไรบ้างเน้นหนักไปที่การทวงคืนพื้นที่มากไหมเน้นหนักไปที่การฟื้นฟูไหม
อืม ค่ะ อ๋อ
นะครับ และในส่วนของการฟื้นฟูเนี่ยผมอยากให้ทางกรมป่าไม้และกรมอุทยานเนี่ยเป็นพี่เลี้ยงให้กับชุมชนที่อยู่รอบเขตป่านะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยทั้งสองหน่วยงานเนี่ยดำเนินการอยู่แล้วแต่การดำเนินการให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับในอนาคตเนี่ยจะทำให้ป่าไม้ของเราเนี่ย
ค่ะ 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 เออ ค่ะ ค่ะ
ผมว่าวันนี้เราพูดที่102ล้านไร่
อืม
วันข้างหน้าเราอาจจะมาพูดว่าอาจจะตัวเลขขยับเป็น105ล้านไร่
อืม
จริงอยู่มันอาจจะไกลจาก 40%
ค่ะ
แต่ถ้าปีหนึ่งมีการเพิ่มขึ้นอาจจะปีละล้านไร่
ค่ะ ค่ะ
ผมว่าสักวันหนึ่งเราก็จะ บรรลุถึงวัตถุประสงค์นะครับของ
อืม
นโยบายป่าไม้แห่งชาติที่กำหนดไว้
อ๋อหญิงว่าน่าจะทำกิจกรรมเป็นกิจกรรมระดับชาติไปเลยเนาะ
ใช่ครับ
เอามีสมเป็นโรงเรียนทุกโรงเรียนรับผิดชอบ
ใช่ครับ
ช่วยกันปลูกป่า
ใช่ครับ
เด็กๆต้องไปดูแลแล้วก็โตไปประถมหนึ่งไปดูแลจนถึงป.6 ดูซิป่าเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
มีอยู่คำหนึ่งครับ
ค่ะ
ผมก็อยากจะพูดให้ทุกท่านได้ตระหนักนะครับว่าทุกวันนี้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกรมป่าไม้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชหรือแม้กระทั่งกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีการพูดถึงคำว่าการปลูกป่าในใจคน
อ่าใช
นั่นหมายถึง่ว่า
ใช่
ถ้าทุกคนได้ตระหนักว่ากิจกรรมการทำให้พื้นที่ป่าเนี่ยมีจำนวนที่เพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
นะครับมันจะส่งผลกระทบนะครับไม่ว่าจะทางตรงและทางอ้อมในด้านดีเนี่ยกลับคืนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ ลองดูนะคะจริงๆแล้วอยากให้เป็นกิจกรรม เพื่อสังคมของทุกหน่วยงาน
ใช่ครับ
ทั้งโรงเรียนทั้งภาครัฐภาคเอกชนช่วยกันแล้วปลูกเราก็รับผิดชอบต่อเนื่องกันไปด้วยนะจะช่วยกันได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
คนละ 1.5 ไร่
ใช่ครับ
ต้องดูแลรักษาปลูกเพิ่มอีกต่างหากนะคะเพราะฉะนั้นต้องช่วยกันนะปลูกป่าในใจคนวันนี้ขอบพระคุณมากๆสำหรับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วีรภาสคุณรัตนสิรินะคะท่านผู้ช่วยคณบดีบัณฑิตวิทยาลัยจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะแล้วกลับไปที่สมาชิกครอบครัวข่าวเช้าค่ะเราสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ใช่ครับปลูกเพิ่มอีกต่างหากใช่ครับ ยินดีครับผม สวัสดีครับ
<laughs>